เอาแล้วว่ากูจะจุดแล้วนะตัวใครตัวมัน แล้วกูจะวิ่งหนีว่ากูเป็นคนกลัวประทัด
เดี๋ยวพี่ตั้มกลัวทำไมพี่ตั้มหลังไปนู่นหลังไปทางนู้น
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้มาทำครั้งแรกบนเรือ ก็เอาปืนมายิง จูด
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนครับพี่หมอก่อนครับ
เห็นไหมไม่เป็น โย่โย่โย่ก็วันนี้นะครับคุณหมอสุนิลมากับผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับก็ใช้เวลาคิดค้นประมาณปีครึ่งนะครับเป็นยาสีฟันที่ลดกลิ่นปากนะครับเพราะมันมีส่วนผสมของ zinc citrate นะครับ zinc citrate เนี่ยมันทำหน้าที่ในการทำให้คราบ plaque หรือคราบขี้ฟันเนี่ยนะครับมันไม่สามารถติดได้กับผิวฟันภายใน 48 ชั่วโมงถ้าคุณแปรงฟันมันออกนะครับมันก็จะทำให้ฟันของคุณมีกลิ่นปากหอมมันมี clove oil แก้ของกลิ่นปากนะครับแล้วมี cinnamon oil ต่างหากสารเหล่านี้จะทำให้คุณปากหอมสดชื่นคุณทดสอบได้ยังไงคุณทดสอบได้โดยการคุณใช้มาสนะครับทุกคนมาสเป็นของประจำไปแล้วถ้าวันนี้คุณสวมมาสนะครับแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีกลิ่นนะครับนี่นะครับยาสีฟันสดใสสดชื่นนะครับแต่แน่นอนนะครับถ้าคุณมีฟันเน่ามีฟันเหม็นมีหินปูนมีโรคเหงือกคุณต้องไปรักษาให้มันหายก่อนนะครับแล้วคุณมาใช้ตัวนี้แล้วมันจะโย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 ยาสีฟันลดกลิ่นปากนะครับจะซื้อได้ที่ไหนนะครับก็ซื้อได้ที่ Line ID @superdoc นะครับเป็นยาสีฟันของคุณหมอสุนิล superdoc ก็ตามสัญญานะครับที่ดีเจภูมิทำไว้ให้กับคุณหมอสุนิลว่าวันที่คุณหมอสุนิลกลับมาจากสวิสคุณหมอสุนิลหนัก 71 กว่ากิโลนะครับผมจำไม่ได้ว่า 71.1 หรือ 71.5 นะครับแล้วก็ดีเจภูมิก็ท้าผมว่าคุณหมอสุนิลผมให้เวลาคุณ 2 อาทิตย์ในการลดน้ำหนักนะครับผมก็บอกว่าพี่ภูมิถ้าผมทำได้เนี่ยพี่ภูมิจะทำอะไรพี่ภูมิก็บอกว่าผมจะพาคุณไปตกปลาในน้ำทะเลลึกๆจับปลาตัวเบลเริ่ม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 ก็บอกพี่เอาจริงนะแล้วผมก็บอกพี่ภูมิจะให้ผมทำยังไงต้องให้ผมลง3 กิโลครึ่งเนี่ยพี่ภูมิก็บอกคุณหมอสุนิลจากวิธีที่คุณทำของคุณเนี่ยดีอยู่แล้วคุณเปลี่ยนมาทาน clean food ของผมดูดีเจภูมิมึงเป็นดีเจมึงเป็นยูทูบเบอร์แล้วมึงขายกับข้าวด้วยเหรอกูไม่รู้เลยนะว่ามึงขายข้าวแกงด้วยแต่เป็นข้าวแกงลดน้ำหนักของสำหรับไฮโซในประเทศไทยผมก็เอาเลขาผมก็จัดการโทรไปหาเลขาดีเจภูมิบอกว่าคุณหมอสุนิลจะกิน clean food เขาก็สะดุ้งหมดเลยปกติคุณหมอสุนิลกินอาหารอินเดียเป็นส่วนใหญ่เขาก็จัดมาให้ผมนะครับผมกินของอาหารดีเจภูมิเนี่ยวันละ2มื้อนะครับมื้อกลางวันมื้อกลางคืนมื้อเช้าผมกินไข่2ฟองและผมกล้าสาบานได้เลยครับสาบานเลยนะครับบนฟ้าเลยนะครับว่าช่วง2อาทิตย์นั้นอ่ะผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าผมอัดรายการทุกวันคือผมต้องการพิสูจน์ว่าการลดน้ำหนักเนี่ยความจริงเนี่ยมันไม่ใช่การออกกำลังกายแบบหนักๆๆๆๆๆๆในอดีตที่ผมเคยทำนะครับแต่มันอยู่ที่การรับประทานอาหารสัก 80% แล้วก็ผมงดดื่มแอลกอฮอล์เลยทั้ง2อาทิตย์ผมโทรไปหาพี่ดีเจภูมิพี่ภูมิคุณหมอชนะพี่แล้วนะแต่ผมมีส่งคลิปแล้วก็ส่งน้ำหนักไปให้เลขาแกทุกวันเก็บไว้เป็น record หมดนะว่าวันนี้วันนี้เท่านี้วันนี้เท่านี้เท่านี้วันนี้กลางคืนมีแอบไปดื่มไวน์2แก้วก็กึกขึ้นมาอีกนิดนึงก็แต่ผมก็คุมหมดทุกอย่างก็สุดท้ายดีเจภูมิคุณไม่ใช่เป็นดีเจที่คุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคุณชนะหมอสุนิลเรื่องลดน้ำหนักไม่ได้เพราะคุณหมอสุนิลมีสูตรลับของการกิน clean food ของดีเจภูมิวันนี้ผมมาภูเก็ตวันนี้คนเชื่อแบบผมดีใจมากเลยนาฬิกาของผมเนี่ยนะผมถอดนาฬิกา ยี่ห้อแพงๆหมดผมใส่นาฬิกาเลยผมใส่นาฬิกา superdoc นาฬิกา superdoc เพิ่งคลอดแล้วกล่องมันยังร้อนๆร้อนๆเลยกล่องก็สวยนะครับใครก็ช่างที่สนใจนาฬิกา superdoc นะครับสามารถติดต่อได้ทางไงเดิมนะครับ Line ID @superdoc ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ 5,500 บาทนะครับคุณหมอสุนิลรับประกันให้1ปีนะครับนอกจากจะกินอาหารดีเจภูมิเสร็จแล้วคุณหมอสุนิลหลังจากนี้ขอสัญญาคุณหมอสุนิลสัญญาว่าคุณหมอจะใส่นาฬิกา superdoc อยู่ในมือตลอดเวลานะครับแล้วก็ช่วยกด Subscribe ช่องดีเจภูมิให้มันเยอะๆๆๆๆๆกด Subscribe ของช่อง superdoc Yo ด้วยนะครับแล้วฝากเพลง
Yo!
Party in Bangkok นะครับเพลงมันเพราะมากมันมาก MV นะไปกดในตัว MV นะอย่าไปกดในตัวเพลงที่ทำไปแล้ว5เดือนที่แล้วโอเคนะครับทุกคนคุณหมอสุนิลตอนนี้ใกล้จะถึงโรงแรมที่เขาหลักแล้วนะครับดีเจภูมิเขาบอกว่าเขาเปิดห้องสวีทไว้ให้คุณหมอสุนิลกับภรรยานะครับความจริงลูกสาวจะมาด้วยแต่พอดีแกเพิ่งกลับจากสวิสแล้วก็แกเหนื่อยมากเลยก็ถูกยกเลิกไปก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโชคดีผมกับภรรยาจะได้กุ๊กกิ๊กกัน2คนหลังจากการเหนื่อยกันออกรายการมาเหนื่อยมากขนาดมาเที่ยวนี่ก็ต้องมาทำรายการอีกนะแต่ไม่เป็นไรผมรักครับผมรักผมชอบดีเจภูมิกับผมนี่ซีปึ้งกันก็พรุ่งนี้จะมีอะไรก็ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับคุณหมอสุนิลขาโยนะครับโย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 เฮ้
Yo!
โยตัวนี้นะสุดท้ายที่สุดเอาไม่มีใครโยเลย
Yo!
โย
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 โยโยโย
โย
เราก็มาถึงภูเก็ตที่เขาหลักถึงแล้วปุ๊บเราก็ตื่นเต้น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 เพราะอูมามิมาด้วยไม่มีใครรู้เลยนะมาดามก็ไม่รู้ว่าอูมามิจะมาโอ้โห
มาดามไม่รู้มาดามไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เราก็มาอยู่กับพี่ภูมิพี่กบแล้วก็ทั้งทีมงานทุกคนนะครับพี่ภูมิบอกหน่อยว่าพี่ภูมิรู้สึกยังไงกับ
ครับ
superdoc
คือตอนนี้ผมเป็นห่วง superdoc มากเพราะว่าเมื่อกี้คุยถึงเรื่องแฟนเก่า superdoc แล้วมาดามบอกอะไรนะแฟนเก่าเหรอตายไปแล้ว
พี่ภูมิจะพาผมไปตกปลาพรุ่งนี้ผมก็บอกพี่ภูมิว่าผมเคยมีแฟนชื่อน้องปลา
ว้า
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว พี่ภูมิรักคุณหมอขนาดไหน
รักมากคือต้องบอกว่าเป็น challenge ที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วคุณหมอเนี่ยพยายามลดน้ำหนักหลังจากที่ไปเที่ยวสวิสมา
ใช่ครับ
แล้วก็ลดน้ำหนักได้เกินเกณฑ์จนผมเนี่ยแพ้เลยต้องแบบว่าพาคุณหมอมาลองตกปลาผมเชื่อว่าหลายคนมองคุณหมอเป็นคุณหมอไฮโซเป็นคุณหมอที่แบบร่ำรวยแต่ว่าหลายคนมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดมา feat กับคนหัวครัว
Energy กูต้องมี
คุณหมอจะลุยได้หรือเปล่า
อย่าพูดธรรมดาสิคะ
ไหวหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
พูดธรรมดา
คุณหมอจะลุยได้หรือเปล่า คุณหมอจะลุยตกปลาได้หรือเปล่า
พรุ่งนี้พี่ภูมิบอกว่าคุณหมอนะมึงลงทะเลแป๊บ
ไม่มีใครพูดรู้เรื่อง
อะไรครับเนี่ย
เดียวมึงอ้วกแตกแน่นอน
แน่นอน
ผมบอกนะผมจะแก้ผ้าหมดเลยนะแล้วผมจะกระโดดลงน้ำทะเลโดยที่ไม่ใส่ life ไม่ใส่ถุงยางไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใส่ life jacket แล้วก็ชูชีพ
อ่ะ
ไม่ใส่เสื้อชูชีพเพื่อจะไม่ให้มีปลาคลอดลูกแถวละแวกนั้น
แล้วปลาจะไปว่ายไกลเลย
แล้วคุณหมอจะกระโดดลงไป ก็จะกระโดดลงไปแล้วก็จะกระโดดขึ้นมาแล้วก็จะว่ายน้ำไปมาไปมาไปมาที่ภูเก็ตนะโอเคนะพวกเราทุกคนนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ปาร์ตี้บนเรือนะ
ไป
เอาต่อจะพี่ภูมิมีอะไรต่อเปล่า
เอ๊ะ เราสามารถ
ครับ
ไปกลางทะเลแล้วให้คุณหมอว่ายน้ำกลับมา
ท้าเลยก็จอดสัก10 เมตรก่อนทะเลแล้วกันแล้วเดี๋ยวกูว่ายกลับมาให้ดู
เดี๋ยวเอาแชมเปญไปล้างตีนตามสไตล์คุณหมอสุนิลหน่อยก็แล้วกัน
โอเคพรุ่งนี้บนเรือนะผมจะมีเซอร์ไพรส์ผมเตรียมแชมเปญที่ถือได้ว่าเป็นแชมเปญที่แพงที่สุดในโลก2 ขวด กูมีแค่2 ขวด แล้วเมื่อกี้ผมบอกดีเจภูมิพี่ภูมิบอกพี่หมอมึงต้องเอามาเป็นลังคราวนี้กูไม่มีเดี๋ยวดีเจภูมิจะวิ่งไปซื้อเซเว่นอยู่ไม่รู้ที่เซเว่นจะมีแชมเปญขายเปล่าแต่พรุ่งนี้เราสัญญาว่าเราจะไม่เททิ้งแชมเปญ
ดีนะครับ
อ่ะ
เราจะดื่มแล้วก็เราจะสนุกกันเราจะไปผจญภัยกันผมนะผมก็เป็นคนที่ยากจนมาก่อนมาผมฮาเนี่ยนะเป็นคนบ้านนอกคนเจียงไฮ้
อ่ะ
โอ
พี่ภูมิก็เป็นคนบ้านนอก
้ ครับ
เขาสองคนนี่ทำไมจูนกันได้เพราะเขาเป็นคนบ้านนอกแล้วเขานี่เขาจะมาใช้ชีวิตแบบธรรมชาติเขาจะมาใช้ชีวิตแบบว่าบ่มีใครเห็นในโลกนี้ว่าคนที่มาถึงขนาดนี้แล้วมาใช้ชีวิตแบบบ้านนอกเนี่ยทำไมเขาต้องมาใจอันนี้เขานั่งกินกันแบบธรรมดาอันนี้กินยังว่ากินปลาตัวเดียว2 ตัว 3 ตัวก็แค่นั้นเอง
เยี่ยว
เยอะ
เดี๋ยว
เยอะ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 
เดี๋ยว เดี๋ยว
ต้องสั่นต้องสั่นต้องสั่นสั่นต้องสั่น
เราต้องสั่น ทุกคนค่ะ
โย่สุดท้ายนะก็ไปนั่งกันที่ร้านอาหารกันดีเจภูมิกับก็สนุกกันทุกคนก็มีเรื่องเล่ามีอะไรมาเล่าให้กันฟังกันแบบทุกคนบนโต๊ะนะแล้วก็เราก็มาตั้งกันว่าเรามาพนันกันพรุ่งนี้เช้าตอน 6:30 นเราจะออกเรือกันไปจับปลาใครช้า1 นาทีปรับนาทีละ100 เหรียญก็คือประมาณ 3,500 บาทต่อนาทีแล้วกันพรุ่งนี้เช้านะใครช้านะจะเป็นตากล้องจะเป็นคนเดินเรือจะเป็นผู้กำกับจะเป็นดีเจภูมิจะเป็นหมอสุเน ใครก็ช่างต้องจ่ายค่าปรับแล้วเงินทั้งหมดที่เราจะได้นะเราจะเอาไปช่วยชุมชนสลับัดที่อยู่ใกล้บ้านคุณหมอสุนิลโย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  โย โยก็วันนี้เรามาอยู่กลางทะเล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 กับดีเจภูมิเพื่อนรัก superdoc คนจนจับต้องคนก็ดีเจภูมิสัญญากับคุณหมอว่าถ้าคุณหมอลดน้ำหนักได้ภายใน2 อาทิตย์3 กิโลครึ่งหลังจากกลับจากสวิตจะพามาตกปลาผมคุณหมอสุนิลนะคุณหมอสุนิลนะคุณหมอสุนิลใช้เวลาแค่9
ได้
วันคุณหมอสุนิลกิน clean food ของซูเปอร์ไม่ใช่ของ superdoc ของดีเจภูมิดีเจภูมิก็บอกว่าเราจะเปิดรายการด้วยการประทัดดันเป็นลาย
เอาแล้ว
superdoc เองเอาชิบหายแล้วหมอสุนิลต้องผลิตประทัดลาย
เดี๋ยว
superdoc แล้วงานนี้เอาแล้วว่ากูจะจุดแล้วนะตัวใครตัวมันแล้วกูจะวิ่งหนีว่ากูเป็นคนกลัวประทัด
เดี๋ยวพี่ตั้มกลัวทำไมพี่ตั้ม
โอ้
หลังไปหลังไปทางนู้นเดี๋ยว
superdoc คนจนจับต้องคนปั่นรถทีเพื่อจะไปจีบอูจาคนงามโย่ แต่พอไปพวกมึงไม่มีอะไรทำกันมาจุดประทัด ไม่ใช่ตรุษจีนหรือวันปีใหม่ของคนอินเดียนี่ว่าเอาจะลงน้ำก็เอาอย่างนี้ดูเลขได้เลขอะไร
374
ให้เลข
374
374นะอูมามิอูมามิใบหวยแล้วนะครับว่า 374
นอกจากปันสุกแล้วยังให้เลขอีกต่างหาก
ใครก็ใครก็ช่างนะซื้อเลขก็ต้องซื้อ374นะครับจะซื้อทะเบียนรถก็ต้องซื้อ374นะครับเพราะอะไรเพราะจะได้คิดถึงอูมามิตลอดนะครับ อูมามินี่เป็นสาวเซ็กซี่ของประจำเรือเราสวยที่สุด
เพราะว่ามีคนเดียว
สวยที่สุดผมมีคนเดียว
เฮ้ยมีส้มอีกคน
ปีหน้าต้องเป็นปีของอูมามินะครับจะดูรูปสวยๆก็ติดต่อ
มีส้มอีกคน
IG
หมดแล้วนะครับพี่หมอ
ทำไมเสียงอ่อยทำไมเสียงอ่อย
หมดแล้ว
ไม่อ้อย
หมอทำไมเสียงอ่อย
หมดแล้ว
ก็สู้ก็เมื่อวานพวกมึงเล่นกันอยู่
ผมเอาแชมเปญมาล้างตีนหมออีก4 ขวดวันนี้เดี๋ยว
เอาแชมเปญมาเดี๋ยววันนี้จัดเต็มคุณหมอสุนิลวันนี้จัดเต็ม holiday เริ่มแล้วย่า superdoc คนจนจับต้องทนปั่นรถทีเพื่อจะไปจีบอูจาคนงามแต่พอไปถึง superdoc เอิ้นถาม พอตาใจร้ายปิดประตูดังปังโย่ คือตอนนี้เนี่ยถ้าคุณเห็นทุ่นขาวๆนะฮะที่อยู่กลางทะเลน่ะนะครับพี่ภูมิทุ่นขาวๆนี่คืออะไรฮะ
ครับ มันคือทุ่นซังครับคือชาวประมงเนี่ยเขาจะเอาพวกกาบมะพร้าวมามัดเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับแล้วก็ถ่วงน้ำลงไปมันจะเป็นคล้ายๆกับที่อยู่อาศัยของลูกปลาบ้านที่ลูกปลาสามารถมาหลบซ่อนตัวได้แล้วที่ไหนที่มีลูกปลาเนี่ยปลาใหญ่มันจะวนเวียนอยู่เพราะฉะนั้นเราจะตีเหยื่อรอบซังเนี่ยจะมีพวกปลานักล่าเช่นปลาอินทรีอีโต้มอน กำมงปลาล่าเหยื่อจะอยู่แถวนี้ทั้งนั้นเลย
ว้าวงั้นแสดงว่าเรามาถูกที่กันแล้วที่จะจับปลา
เดี๋ยวเอามาให้กิน ใช่ ใช่ถูกครับ
โอกาสที่คุณหมอสุนิลจะตกปลาได้มีแล้วตรงนี้
มีครับมีตรงนี้แน่นอนครับ
มี ครับโอเคเดี๋ยว
เยี่ยว
คอยติดตามกันนะครับ
ครับผม
โย่
โอ้
เฮ้ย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 
เฮ้ย
คุณหมอสุนิลคุณหมอสุนิลคุณหมอสุนิลได้ปลาสีแดงปลาสี superdoc ด้วยได้ปลา superdoc ด้วยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเก่ง FC ครับผมไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเลยนะครับว่าผมจะทำได้ผมทำได้แล้ว ผมทำได้แล้วผมดีใจผมดีใจขอบคุณพี่ภูมิมากที่เอาผมมาตกปลาผมสนุกผมสนุกผมสนุก superdoc คนจนจับต้องทนโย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 เอามาช่วยผมไม่กล้าถอดอะพี่ผมไม่กล้าถอดมันเจ็บนี่ครับทุกคนครับนี่คือความสนุกมันไม่จำเป็นต้องไปสวิตเซอร์แลนด์ไม่จำเป็นต้องไปฝรั่งเศสนะครับเราอยู่กันที่ประเทศไทยนี่แหละเราก็มีความสุขได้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 อยากจะกระโดดลงน้ำอยากจะเหินขึ้นฟ้าโอ้ยไม่มีความสุขอะไรเท่ากับผมเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ตกปลาได้นะครับผมดีใจผมดีใจผมดีใจผมจะเอาปลานี้ไปฝากภรรยาและให้ภรรยาทำเป็นแบบอาหารลดน้ำหนักให้ผมกินนะครับพี่ภูมิตกลงเดือนมกราจะไปเที่ยวไหน เอาไหนบอกว่าจะเที่ยวที่ประเทศไทยอย่างเดียวแล้วหมอไปเที่ยวไหน เอาสวิตเซอร์แลนด์นั้นไปหาลูกๆแต่ที่เหลือเราก็เที่ยวประเทศไทยกันนะเดี๋ยววันจันทร์นะครับไอ้วันจันทร์ทุกคนนะครับคุณหมอสุนิลเจอกันที่เกาะสมุยนะครับ FC แฟนคลับมารอกันที่สนามบินได้เลย คุณหมอพักที่เรสนะครับเรสนะครับแล้วก็เจอกันตามร้านอาหารทุกวันตอน6 โมงเย็นเดี๋ยวยังไม่จบครับไอพีนี้เดี๋ยวยังต่อกันอีกเรื่อยๆเยอะๆๆๆ
Yo!
พี่ภูมิวันนี้ทำไมปลากินเหยื่อได้ดีจังเลยอ่ะ
ครับ มันจะเลือกสีเหยื่อครับเหยื่อสีแดง
แสดงว่าวันนี้เราใช้เหยื่อของ superdoc
ด็อกมาด็อก
โอ้โห
พี่ตั้มปิง
superdoc คนจนจับต้องทนปั่นรถทีเพื่อจะไปจีบอูจ้าคนงามแต่พอไปถึง superdoc เอิ้นถาม พอตาใจร้ายปิดประตู
หานะไอตัวหายากนะพี่หมอตัวนี้หายากมากครับ
หายากมากเลยนะตัวนี้แบบโอ้โห
เขาบอกว่าเป็นสุดยอดของเนื้อเก๋าครับ เก๋าทานเก๋าทาน
เยอะขนาดนี้จะไปทำอะไรกินนะนี่
ทิ้งครับทิ้งครับ
เต็มจอครับเต็มจอครับดีเจภูมิ
ครับ
คุณหมอมีความคิดเห็นว่าปลาตัวนี้สวยมากไม่ควรเอานำขึ้นมากินเราจะรีบปล่อยให้มันลงไปทะเลกลับไปที่เดิมนะครับแล้วก็เป็นการทำบุญกรรมกุศลกันใหญ่หลวงนะครับก็ไม่จำเป็นว่าปลาทุกตัวเราต้องมากินเอาผมเอาให้มันลงอยู่ในน้ำนิดนึงก่อน
โย่
superdoc คนจนจับต้องทนปั่นรถทีเพื่อจะไปจีบอูจ้าคนงาม แต่พอไปถึง superdoc เอิ้นถาม พอตาใจร้ายปิดประตู
อ่ะ
โอเคไปแล้ว
ไปแล้วเย้ เย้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  ก็
รอด
ว่ายไปแล้วว่ายไปแล้วว่ายไปแล้วนะครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับว่าพวกเราก็มีจิตกุศลกันไม่ใช่มาตกปลาอันนี้ถ้าปลาอันไหนสวยเราไม่อยากกินเราก็ปล่อยกลับไปทะเลนะครับให้เขาไปสู่ที่ของเขานะครับคุณหมอสุนิลมีความสุขมากๆเลยครับเย้
Yo!
คุณหมอสุนิลนะก็วันนี้ก็เริ่มเป็นการว่าคุณหมอสุนิลได้เริ่มเรียนการทำอาหารปกติคุณหมอสุนิลไม่ค่อยได้ทำอาหารที่บ้านนะครับมีเชฟมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็วันนี้มาทำครั้งแรกบนเรือก็เอาปืนมายิง จูด
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนครับพี่หมอก่อนครับ
เห็นไหมไม่เป็น
โอเค กดครับ
จูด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 ผมชอบแบบสุกๆ superdoc คนจนจับต้องทนปั่นรถทีเพื่อจะไปจีบอูจ้าคนงาม อร่อยมากครับ
เยอะเลย
คือผมจะบอกได้เลยนะครับว่าธรรมชาติเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดเราต้องรักษาธรรมชาติกันไว้แล้วก็เหมือนอะไรอย่างหนึ่งหรือเปล่าเหมือนฟันธรรมชาติถ้าคุณสามารถรักษาฟันธรรมชาติของคุณไว้ได้เนี่ยจนถึงคุณเฒ่าคุณแก่เนี่ยก็เลยไม่ต้องมาเสียเงินให้หมอฟันไม่ต้องมาเสียเงินให้หมอฟันไม่ต้องมาเสียเงินให้หมอฟันแต่ขณะเดียวกันถ้าคุณไม่มีฟันสวยอย่างนี้นะฮะคุณไม่มีอย่างนี้ใช่ไหมถ้าคุณอยากได้อย่างนี้นะครับคุณต้องติดต่อใครติดต่อ superdoc ที่ไหน Line ID @superdoc นะครับอยากได้ฟันสวยๆแล้วเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้ทำ Smile Makeover ให้ดีเจภูมิให้มันหล่อแบบทอมครูซก็เดี๋ยวคุณหมอสุนิลสัญญาดีเจภูมิว่าจะทำให้ดีเจภูมิฟรีเย้ superdoc คนจนจับต้องทนปั่นรถทีเพื่อจะไปจีบอูจ้าคนงาม แต่พอไปถึง superdoc เอิ ทาง เพราะตาใจร้ายปิดประตูดังปังโย่ มอง